สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดภูมโนรม
สำหรับท่านที่จะเดินทางมาเพื่อกราบนมัสการองค์พระใหญ่ไหว้หลวงปู่พญานาคไหว้พระธาตุภูมโนโรม
จังหวัดมุกดาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบน
นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวและตัวท่านนะครับผม
วัดภูมโนรมกันนะครับทุกคน ไปกันเลย
ส่วนค่าบริการรถสองแถวก็ท่านก็หยอดตู้บริจาคเอา ทำบุญเอานะครับเรามีตู้รับบริจาคไม่ได้จำหน่ายบัตรไม่ได้จำหน่ายขายตั๋วให้ ท่านก็บริจาคลงตู้เพื่อเดินขึ้นรถสองแถวที่ทางวัดจัดไว้บริการ นะครับผมร่วมทำบุญก็ขออนุโมทนาสาธุบุญทุกท่านนะครับทำบุญปัจจัยใส่ตู้ตรงนี้เลย นะครับ ขอเชิญเลยนะครับพร้อมแล้วก็ขอเชิญเลยนะครับผม ที่นั่งกันทุกท่านนะครับผม ต้องยืนต้องโหน คณะต่อไปรออีกคันใหม่
ขึ้นรถเราขึ้นไปบนภูมโนรมกันนะครับ
เดี๋ยวจะเข้าคิวให้ ก็ขออนุโมทนานะครับสาธุบุญ
ไปแล้ว ถึงที่หมายแล้วนะครับทุกคน ขึ้นไปทั้งสไอ้ไหว้พระใหญ่กันเหรอ
อ๋อ อันนี้องค์ดำแม่นบ่นี่ แม่นบ่ ที่ว่ามุกดาหารอิหยังพญานาคองค์ดำบ่
คนเยอะมาก วันนี้คนเยอะมาก แล้วเราจะขึ้นไปไหว้พระใหญ่กันนะครับทุกคน ตรงนี้ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับทุกคน ใส่ขึ้นมาเลยเพิ่นบ่ให้ถอด หืม งั้น ไม่ต้องถอดเขาไม่ให้ถอด แล้วเราจะขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนกันนะครับ ไปดูบรรยากาศเมืองมุกดาหารกันนะครับ บนพระใหญ่นะครับ เราขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วครับ
ต่อ
ชั้นสี่
ถ้าเดินต่อไปจะเป็นชั้นรักเธอ
<laughs> บอกอัน บรรยากาศบนมุกดาหารบนพระใหญ่บรรยากาศบนพระใหญ่นะครับ ที่วัดภูมโนรมย์นะครับทุกคน
เดี๋ยวเบิ่งจากสูงๆลงมาเป็นวาบๆเลย
เชียว
คือจัง แม่น้ำนี่หยังวะคือใหญ่อ๋ออันนี้ลาวตัวนี้ไหมแม่น้ำโขง
เอาเด็กกูว่าพี่
พญาอยู่กรุงเทพนะ
นี่ละซุ่มบ่ได้หนังสือคู่แจกก็ว่าเอาวันอาทิตย์คนเยอะมากครับทุกคน เราจะพาไปดูจุดที่มีรูปปั้นพญานาคนะครับทุกคน
พอแล้ว อืมได้ปะไม่เป็นไร ไปจับมือไปดูพญานาคกัน แล้วก็กลับขึ้นข้างบนมา สามหนึ่ง
รอขึ้นรถสองแถวกลับลงด้านล่างนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย